เอมิลี่คาร์เตอร์คิดว่าสามีของเธอเจสันกำลังทำงานดึกจนกระทั่งเธอพบโทรศัพท์สำรองที่ซ่อนไว้ ซึ่งเต็มไปด้วยข้อความโรแมนติกจากผู้หญิงชื่ออลิซาและประวัติการค้นหาที่เผยให้เห็นบางอย่างที่มืดมิดยิ่งกว่าการนอกใจเจสันคาร์เตอร์ตื่นขึ้นทุกเช้าในบ้านที่จัดอย่างเรียบร้อยจูบหน้าผากภรรยาเอมิลี่แล้วขับรถซีดานที่สะอาดเอี่ยมไปทำงานสำหรับเพื่อนบ้าน และเพื่อนฝูงเขาเป็นสามีในอุดมคติมีเสน่ห์ขยัน และพร้อมช่วยเหลือเสมอเอมิลี่ภรรยาของเขาที่แต่งงานกันมา แปด ปีเป็นคนพูดน้อย และเป็นที่รักในชาติ มุมชนเธอทำงานเป็นครูชั้นประถมปีที่หนึ่งในโรงเรียนประถมท้องถิ่น ผู้คนมักพูดว่าพวกเขาเป็นคู่รักที่คนอื่นๆ มองเป็นแบบอย่างแต่เบื้องหลังกิจวัตรอันเงียบสงบ และบาร์บีคิวสุดสัปดาห์บางอย่างที่ชั่วร้ายกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นเอมิลี่เคยเชื่อใจเจสันเสมอเขาเป็นรักแรกในมหาวิทยาลัยผู้ชายที่สัญญาว่าจะให้ความมั่นคงความซื่อสัตย์และชีวิตที่สงบสุขเธอไม่เคยสงสัยชั่วโมงทำงานยาวนานของเขาที่ตัวแทนจำหน่ายรถ การเดินทางธุรกิจ กระทันหัน หรือสายโทรศัพท์ดึกดื่น ที่อธิบายไม่ได้แต่บางอย่างเปลี่ยนไปในปีที่ผ่านมาเจสันเริ่มห่าง เหินเขาหยุดถามถึงวันของเธอเขาไม่ชงกาแฟให้เธอในตอนเช้าอีกโทรศัพท์ของเขาล็อกเสมอ และเขาสะดุ้งทุกครั้งที่เธอเข้าใกล้ผู้ชายที่เธอเคยรู้จักเหมือนหายไปหลังหน้ากากตอนแรกเอมิลี่มองข้ามความกังวลของเธอเธอคิดว่าอาจเป็นความเครียดจากงาน หรือความเหนื่อยล้าเธอซื้อวิตามินให้เขาวางแผนท่องเที่ยวสั้นๆ และแม้แต่เสนอให้ไปปรึกษาการแต่งงานเจสันปัดทุกอย่างไป แล้วก็มาถึงคำโกหกสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ตอนแรกเขาบอกว่าทำงานดึกแต่ จี พี เอส รถแสดงเรื่องราวที่ต่างออกไปเธอพบใบเสร็จ ในกระเป๋าเสื้อของเขาจากร้านอาหารที่พวกเขาไม่เคย อย่าไปด้วยกันและก็เสื้อผ้าเสื้อเชิ้ตใหม่เอี่ยม และน้ำหอมที่เธอไม่เคยเห็นเจสันกำลังใช้ชีวิตนอกบ้าน และเอมิลี่ไม่สามารถมองข้ามได้อีกเธอไม่เคยเผชิญหน้าเขาตรงๆ แต่เธอกลายเป็นคนเงียบและเฝ้ามองเธอเริ่มบันทึก พฤติกรรมของเขาเก็บล็อกส่วนตัวเธอติดตามการเคลื่อนไหวของเขาผ่านแอปที่แชร์กันถ่ายรูปใบเสร็จ ที่น่าสงสัย และเก็บทุกอย่าง โดยไม่พูดอะไรเธอแม้แต่ตามเขา ไปหนึ่งเย็นเมื่อเขาอ้างว่ามีประชุมดึกคืนนั้น เปลี่ยนทุกอย่างเจสันขับรถไป สามสิบ ไมล์ถึงร้านอาหารที่เงียบสงบ และพบกับผู้หญิงที่เอมิลี่ไม่เคยเห็นยังสาวหน้า ดึงดูดและชัดเจนว่าหลงรักเขาพวกเขากอดกันจับมือและจากไปด้วยกัน โดยไม่รู้ว่าเอมิลี่นั่งอยู่ห่างไปไม่กี่ตัวหัวใจเต้นแรงและมือสั่น เอมิลี่ขับรถกลับบ้านอย่างเงียบๆเธอจ้องตัวเองในกระจก และแทบจำผู้หญิงที่มองกลับมาไม่ได้เธอไม่ได้โกรธไม่ใช่ตอนนี้เธอช็อกสับสนแต่บางอย่างในตัวเธอคลิกเธอตระหนักว่าการแต่งงานของเธอจบลงแล้ว มันแค่ใช้เวลานาน เกินไปที่เธอจะยอมรับแต่เธอจะไม่ปล่อยให้เจสันเดินจากไปง่ายๆเธอเริ่มเตรียมตัวทิ้งเขาแต่เธออยากทำในแบบของเธอเธอรวบรวมหลักฐานการนอกใจรวมถึงภาพหน้าจอข้อความที่เธอ บอกเมื่อเจสันลืมล็อกแล็ปท็อปหนึ่งเช้าเธอทำสำเนาดิจิทัลพิมพ์สำเนาและเก็บไว้ ในลิ้นชักล็อกที่ทำงานเธอยังนัดทนายหย่าด้วยเธอวางแผนยื่นฟ้องอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังพร้อมรูปถ่ายอีเมลและบันทึกทางการเงินเธอรู้ว่าชื่อเสียงคือทุกอย่างสำหรับเจสันเมื่อหลักฐานออกมาภาพลักษณ์ของเขาจะแตกสลายเขาจะเสียงานตำแหน่งในชุมชนและน่าจะเสียทรัพย์สินที่แชร์กันมาก เธอเหนื่อยกับการใช้ชีวิตในความเงียบและพร้อมที่จะยึดคืนการควบคุมเธอทำเครื่องหมายนัดศาล ในโทรศัพท์ตรวจเอกสารสองครั้งและรอวันที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามเจสันเอ เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเอมิลี่ไม่มองเขาด้วยสายตาเดิมอีกเธอหยุดถามว่าอยู่ไหนเธอสุภาพแต่เย็นชาและครั้งหนึ่งเขาจับได้ว่าเธอมองเขาด้วยความเข้มข้นที่อธิบายไม่ได้เขาเริ่มตรวจสิ่งของของเธอขณะที่เธออาบน้ำเขาเห็นเอกสารทางกฎหมายในกระเป๋าของเธอและภาพหน้าจอพิมพ์ของข้อความที่เขาเคยลบนั่นคือตอนที่ความกลัวเริ่มคืบคลานเอมิลี่รู้ทุกอย่างและแย่กว่านั้นเธอมีหลักฐานถ้าเธอยื่นฟ้องก่อนทุกอย่างที่เขาสร้างมาจะพังทลายเจสันไม่เคยวางแผนทิ้งเอมิลี่ไม่ใช่เพราะความรักแต่เพราะการหย่าเป็นเรื่องยุ่งยาก หากการนอกใจกับอลิซาผู้หญิงสาวที่เขาพบกันลับๆเป็นวิธีหลบหนีไม่ใช่แผนชีวิตใหม่แต่ตอนนี้เอมิลี่ดัก เขาจนมุมโดยไม่พูดอะไรเจสันเริ่มตื่นตระหนกเขาเริ่มค้นหาตัวเลือกวิธีขวางการหย่าชะลอคดีซ่อนทรัพย์สินแต่ไม่มีอะไรให้ทางออกสะอาดอย่างที่เขาต้องการในขณะเดียวกันอลิซาไม่รู้ว่าเจสันแต่งงานแล้วเขาบอกเธอว่าเป็นม่ายที่ยังรักษาใจเธอเชื่อทุกคำเขาใช้คำโกหกนั้นเพื่อชนะความเห็นอกเห็นใจและความเชื่อใจของเธอเธอเพิ่งเซ็นสัญญาเช่า อพาร์ตเมนต์ใหม่คาดว่าเจสันจะย้ายมาอยู่ด้วยสิ้นเดือนเธอพูดถึงการแต่งงานลูกและการเริ่มต้นใหม่เจสัน ที่ติดอยู่ระหว่างสองชีวิตรู้สึกถึงแรงกดดันที่ปิดล้อมเขาไม่สามารถรักษาสองชีวิตไว้ได้ตลอดไปและถ้าเอมิลี่เปิดโปงเขาเขาจะไม่สามารถรักษาแม้แต่ชีวิตเดียว ดังนั้นเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนทุกอย่างเขาเริ่มคิดถึงวิธีจบมันไม่ใช่แค่การแต่งงานแต่คือตัวเอมิลี่เองความคิดนั้นตอนแรกทำให้เขารังเกียจแต่มันกลับมาชัดเจนยิ่งขึ้นทุกครั้งเขาเริ่มค้นหาตอนดึกลบประวัติเบราว์เซอร์และใช้เครื่องสัก รำรองเขาอ่านบทความเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่จัดฉากคดีคนหายและยาพิษที่ตรวจไม่พบเขาไม่ได้บอกอลิซาแน่นอนเธอยังคงไม่รู้ถึงสิ่งที่กำลังก่อตัวหลังรอยยิ้มที่เธอชื่นชอบเมื่อวันเวลาผ่านไปเอมิลี่เตรียมเอกสารเจสันเตรียมตัวแก้ตัวเธอคิดว่าเธอกำลังยึดคืนการควบคุมเขาคิดว่าเขากำลังหลบหนีการตัดสินทั้งคู่ผิด ในย่านเงียบสงบที่ผู้คนปล่อยประตูเปิดและโบกมือให้รถที่ผ่านไปไม่มีใครจินตนาการว่าการฆาตกรรมกำลังถูกวางแผนไม่มีใครสังเกตเห็นระยะห่างที่เพิ่มขึ้นระหว่างเจสันและเอมิลี่ไม่มีใครสงสัยว่าหลังสนามหญ้าที่สมบูรณ์ รนแบบและรอยยิ้มที่เป็นมิตรพายุร้ายกำลังก่อตัวพายุที่จะทำให้ชุมชนแตกสลาย และความจริงถูกฝังลึก ในคำโกหกชีวิตคู่ขนานของเจสันยิ่งพันกันมากขึ้นทุกวันบนผิวหน้าเขายังคงเล่นบทสามีผู้โศกเศร้าที่จะเป็นสำหรับอลิซาผู้หญิงสาวที่เข้ามาในใยแมงมุมอันตรายโดยไม่รู้ตัวหลังประตูปิดเขาวางแผนวิธีลบล้างภรรยาโดยไม่ทิ้งร่องรอยสิ่งที่เริ่มต้นเป็นการนอกใจแบบสบายๆกลายเป็นสิ่งลึกซึ้งยิ่งขึ้นในใจเจสันทางออกจินตนาการของชีวิตใหม่ ที่ไม่ถูกผูกมัดด้วยอดีตกระดานสะอาดที่เขาเชื่อว่าเขาสมควรได้รับอลิซาเชื่อว่าเจสันรักเอ ทอเธออายุ ยี่สิบหก ปีมีพลังงานและทำงานพาร์ทไทม์ที่บูติกขณะเรียนออกแบบภายในเมื่อเจสันเดินเข้าสู่ร้านของเธอหนึ่งบ่ายมันรู้สึกเหมือนหนังเขามั่นใจแต่งตัวดีและมีเสน่ห์เขาบอกเธอว่าเป็นไม่ว่าภรรยาตาย ในอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อหลายปีก่อนและว่าเขาใช้เวลาหลายปีสร้างชีวิตใหม่คนเดียวคำโกหกของเขาละเอียดและฝึกฝนดีเขาแม้แต่แต่งเรื่องความเศร้าโศกและการบำบัดทั้งหมดเพื่อทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยกับเขาอลิซาตกหลุมรักหนักเธอนำกาแฟให้เขาในช่วงพักกลางวันช่วยตกแต่งอพาร์ตเมนต์ที่พวกเขาจะแชร์กันและบอกเพื่อนๆว่าเธอ พบคนที่โตและเชื่อถือได้ในที่สุดเจสันเล่นตามอย่างง่ายดายเขาบอกเธอว่า เขากำลังเก็บเงินสำหรับงานแต่งสัญญาว่าจะเดินทางหลังเธอจบการศึกษาและสนับสนุนให้เธอดูบ้านออนไลน์ทุกครั้งที่อลิซายิ้มเจสันเห็นชีวิตที่เขาต้องการชีวิตที่ปราศจากเอมิลี่และความลับที่ขู่ว่าจะทำลายทุกอย่างแต่เอมิลี่ไม่ได้หยุดเฝ้ามองทนายของเธอให้กลยุทธ์แก่เธอกลยุทธ์ที่จะให้เธอได้เปรียบในศาลเธอต้องสงบเก็บหลักฐานต่อและหลีกเลี่ยงการทำให้เจสันสงสัยเธอติดตั้งกล้องซ่อนในห้องนอนรู้ว่าเจสันมักโทรศัพท์ที่นั่นตอนดึกเธอพบข้อความที่เอ ขาส่งให้อลิซาเรียกเอมิลี่ว่าภาระและอุปสรรคเธอเก็บทุกอย่างแล้วเธอพบสิ่งที่น่าตกใจปฏิทินเตือนที่เจสันลืมเปิดทิ้งโดยบังเอิญมันเขียนว่าการหลบหนีสุดสัปดาห์ขั้นตอนสุดท้ายเอมิลี่ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรแต่สัญชาตญาณของเธอร้องเตือนอันตรายเธอบอกน้องสาวเกี่ยวกับการนอกใจและขอให้เธอเก็บหลักฐานไว้เผื่อไว้เธอไม่ได้อธิบายทุกอย่างแต่เธอบอกว่าเธอกำลังวางแผนอะไรใหญ่และต้องระวังน้องสาวกระตุ้นให้เธอออกจากบ้านอยู่ที่ปลอดภัยแต่เอมิลี่ปฏิเสธเธอไม่อยากให้เจสันสงสัยว่าเธอรู้ สัปดาห์นั้นเจสันเย็นชายิ่งกว่า ฮาปติเขาแทบไม่พูดกับเธอและออกจากบ้านเช้าทุกเช้าเขาใช้เวลาวันทั้งวันส่งข้อความให้อลิซาและไปร้านฮาร์ดแวร์จ่ายเงินสดสำหรับของที่เขาหวังว่าจะไม่ถูกตามรอยเขาซื้อเทปกาวเชือกพลั่วและถุงขยะหนักเขาศึกษาแผนที่ของเส้นทางเปลี่ยวใกล้ภูเขาที่ซึ่งดินอ่อนและโอกาสมีพยานน้อยในใจเขาเขาไม่ได้กำลังฆาตกรรมเขากำลังแก้ไขความผิดพลาดกำจัดภัยคุกคามต่อชีวิตใหม่ของเขาเช้าวันศุกร์เจสันเซอร์ไพรส์เอมิลี่ด้วยข้อเสนอเขาบอกว่าอยากคุยเรื่องต่างๆและเสนอทริปสุดสัปดาห์ไปป่าแค่สองคนเขาอ้างว่าคิดถึงเธอและอยากเชื่อม ต่อใหม่เอมิลี่ตกใจคำเชิญรู้สึกสะดวกเกินไปทันใดแต่เธอตกลงถ้าเจสันกำลังวางแผนอะไรเธอต้องรู้เธอทำสำเนาเอกสารและฝากไว้กับน้องสาวแล้วแพ็คกระเป๋าเล็ก และขึ้นรถกับผู้ชายที่เธอไม่รู้จักอีกการขับรถยาวและเงียบเจสัน จ้องถนนขณะที่เอมิลี่มองต้นไม้พร่ามัวเธอจดทิศทางนับทางออกทางด่วนและดูไม้น้ำมันมือเธอสั่นแต่เธอรักษาใบหน้าให้สงบพวกเขาถึงกระท่อมก่อนพระอาทิตย์ตกมันเล็กเรียบง่ายและแยกเดี่ยว โดยสิ้นเชิงไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีบ้านใกล้เคียงแค่มิวของป่าในทุกทิศทางภายในเจสันทำตัวปกติเขาทำอาหาร ระเย็นเทวายและเล่นเพลงจากลำโพงเก่าแต่เอมิลี่สังเกต เห็นกระเป๋าที่เขานำมาจากท้ายรถเขาไม่ให้เธอแตะและเก็บไว้ในเพิงล็อกด้านหลังกระท่อมคืนนั้นเธอนอนไม่หลับทุกเสียงข้างนอกรู้สึกคุกคามเธอคิดถึงการหลบหนีแต่ป่ากว้างใหญ่และเธอไม่มีทางเรียกช่วยเช้าวันถัดมาเจสันตื่นเช้าและยืนยันว่าพวกเขาควรไปเดินป่าเอมิลี่แกล้งตื่นเต้นแต่หัวใจเธอเต้นแรงเธอหยิบกรรไกรเล็กจากลิ้นชักกระท่อมใส่กระเป๋าเผื่อไว้พวกเขาเดินเกือบชั่วโมงลึกเข้าไปในป่าจนเจสันหยุดกระทันหันใกล้ลานโล่งเขามองรอบๆหายใจลึกแล้วเอื้อมมือเข้าไป ป่าในกระเป๋าเอมิลี่ก้าวถอยหลังช้าๆมือเธอจับกรรไกรในเสื้อโค้ทแต่ก่อนที่เจสันจะทำอะไรเสียงกลุ่มคนไกลๆดังก้องผ่านต้นไม้กลุ่มเดินป่าปรากฏตามสันเขาหัวเราะและถ่ายรูปเจสันแข็งค้างแผนของเขาพังเขายิ้มตึงและบอกเอมิลี่ว่าควรกลับเถอะ พยักหน้าแต่ความสงสัยของเธอแข็งตัวเป็นความแน่นอนเขาพาเธอมาที่นี่เพื่อฆ่าเธอพวกเขากลับกระท่อมอย่างเงียบๆคืนนั้นเจสันแกล้งว่าทุกอย่างปกติเอมิลี่เล่นตามแต่เมื่อเขาหลับเธอแพ็คของเงียบๆหยิบกุญแจรถและขับออกไปเธอไม่ได้กลับบ้านเธอขับตรงไปบ้านน้องสาวล็อกประตูและโทรหาทนายเธอรอดมาได้ตอนนี้เจสันตื่นขึ้นคนเดียวและตื่นตระหนกเขาตรวจกระท่อมถนนและโทรศัพท์แต่เธอหายไปเขาขับกลับเมืองด้วยความโกรธแผนของเขาล้มเหลวแต่เขาไม่จบวันต่อมาเขาแกล้งว่าอะไรไม่เกิดขึ้นเขาส่งข้อความหา เอมิลี่ด้วยความห่วงใยปลอมถามว่าเธอไปไหนเอมิลี่ไม่เคยตอบเธอกำลังยื่นเอกสารเตรียมศาลและซ่อนตัวเจสันที่สิ้นหวังและจนมุมเริ่มคิดถึงบางอย่างที่ถาวรยิ่งขึ้นบางอย่างไม่มีพยานบางอย่างที่จะทำให้เอมิลี่เงียบตลอดกาลสิ่งที่เขาไม่รู้คือหลักฐานของเธออยู่ในมือที่ปลอดภัยและมีคนอื่นกำลังเฝ้ามองเขาอย่างใกล้ชิดเจสันยืนหน้ากระจกจ้องเงาสะท้อนราวกับค้นหาตัวตนที่ไม่เหลืออีกสามีมีเสน่ห์แฟนที่น่าเชื่อถือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั่นคือหน้ากากที่เขาสวมมานานปีแต่ตอนนี้กำแพงกำลังปิดล้อมทุกคำโกหกที่เขา พูดทุกก้าวที่เขาก้าวเพื่อกำจัดเอมิลี่กำลังคลายตัวเร็วกว่าที่เขาควบคุมได้เขาคิดว่าเขามองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้แต่ใหญ่ที่เขาถักกำลังพันรอบตัวเขาเอมิลี่เคลื่อนไหวแล้วทนายของเธอยื่นหย่าและรวมแพ็กเกจหลักฐานกว้างขวางอีเมลข้อความบันทึกการโทร จี พี เอส สถานที่รูปถ่ายภาพหน้าจอและไทม์ไลน์สมบูรณ์ของพฤติกรรมน่าสงสัยของเจสันเอกสารรวมรายละเอียดของทริปกระท่อมและแม้แต่คำให้การจากนักเดินป่าที่จำเจสันได้ว่ารถใกล้ทางเข้าป่านั้นสุดสัปดาห์คำร้องไม่เพียงอ้างถึงการนอกใจแต่ยังร่างความกลัวที่เชื่อถือได้ต่อความปลอดภัยส่วนตัวทนายของเธอยื่นตรงถึงศาลและคำสั่งคุ้มครองถูกดำเนินการเจสันได้รับแจ้งขณะทำงานมือเขาสั่นขณะเปิดซองหนาในห้องหลังทุกหน้ารู้สึกเหมือนมีดมันอยู่หมดข้อความถึงอลิซาเรื่องปลอมใบเสร็จมันเป็นภาพสมบูรณ์ของการหลอกลวงแต่ยิ่งกว่านั้นมันแสดงการวางแผนล่วงหน้าเอมิลี่เฝ้ามองเขาอย่างใกล้ชิดและตอนนี้มีคนอื่นจะทำด้วยความตื่นตระหนกกลืนกินเขาเขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่หย่าอีกมันคือระเบิดเวลาถ้าศาลดำเนินการสอบสวนต่อความไม่สอดคล้องในเรื่องของเขาสุดสัปดาห์กระท่อมจะผุดขึ้นตำรวจอาจเริ่มถามคำถามพยาน อาจถูกติดต่อทุกอย่างที่เขาฝังจะเริ่มคลานขึ้นผิวเจสันรู้สึกถึงสิ่งที่เขาไม่ได้รู้สึกมานานปีความกลัวคืนนั้นเขากลับอพาร์ตเมนต์ของอลิซาพยายามรักษาภาพลวงตาเธอต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มกอดเขาพูดถึงเฟอร์นิเจอร์และแผนอาหารแต่เจสันฟุ้งซ่านความคิดเขาหมุนวนเหมือน slow ทุกครั้งที่อลิซาพูดถึงอนาคตมันทำให้เขารู้สึกติดกับมากขึ้นเขากำลังใช้สองชีวิตและทั้งคู่กำลังเริ่มพังเขาไม่แน่ใจว่าจะรักษาไว้ได้นานแค่ไหนอลิซาสังเกตเห็นว่ามีอะไรผิดปกติเธอถามว่าทุกอย่างโอเคไหมแต่เจสันปัดด้วยรอยยิ้มเหนื่อยเขาบอกเอ ทอว่างานเครียดเธอเชื่อเขาไม่รู้ว่าข้ามเมืองนักสืบไรอันคาร์เตอร์กำลังตรวจเอกสารที่ทนายเอมิลี่ส่งคำสั่งคุ้มครองกระตุ้นรายงานและนำตำรวจตรงถึงรายละเอียดน่าสงสัยรอบสุดสัปดาห์กระท่อมนักสืบคาร์เตอร์เปิดไฟล์ส่วนตัวใหม่ และเริ่มรวบรวมหลักฐานใหม่เขาติดต่อนักเดินป่าที่เห็นรถเจสันเขาสัมภาษณ์พนักงานที่ตัวแทนจำหน่ายและเรียนรู้เกี่ยวกับอารมณ์แกว่งของเจสันและวันหยุดเขายื่นคำขออย่างเป็นทางการสำหรับบันทึกบัตรเครดิต และโทรศัพท์ของเจสันค่อยๆรูปแบบปรากฏการซื้อเทปกาวเชือกถุงขยะและถุงมือการโทรหาเบอร์แปลก ช่องว่างในไทม์ไลน์และบันทึก จี พี เอส หลักฐานชัดว่าเจสันกลับไปป่าหลังอ้างว่าพวกเขาออกไปด้วยผู้พิพากษาที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากคำสั่งยับยั้งนักสืบคาร์เตอร์ได้รับอนุมัติหมายค้นเขาและทีมเคลื่อนไหวเงียบๆพวกเขาค้นรถอพาร์ตเมนต์และอุปกรณ์ของเขาสิ่งที่พบทำให้พวกเขาตกใจโทรศัพท์เก่าของเจสันถูกเช็ดแต่สำรองไม่ได้ไฟคลาวด์ที่กู้คืนเผยประวัติการค้นหาที่รวมวอลีอย่างวิธีกำจัดศพโดยไม่ทิ้งร่องรอยการจัดฉากความตายอุบัติเหตุ และเวลาที่ศพย่อยสลายนานเท่าไหร่มีแผนที่บันทึกพิกัดพื้นที่ห่างไกลและแม้แต่โน้ตในโฟลเดอร์ ซ่อนชื่อ reset โน้ตหนึ่งเขียนว่าทำให้ดูเหมือนเธอหนีไปไม่มีเลือดไม่มีและควบคุมระยะไกลนักสืบคาร์เตอร์แข็งค้างขณะอ่านไฟล์นี่ไม่ใช่แค่สามีนอกใจนี่คือผู้ชายที่วางแผนบางอย่างที่คำนวณและชั่วร้ายชัดว่าสัญชาตญาณของเอมิลี่ถูกต้องตลอดทริปกระท่อมไม่ใช่การคืนดีมันคือการจัดฉากคืนเดียวกันเจสันสังเกตเห็นบางอย่างแปลกขณะที่เขาออกจากอพาร์ตเมนต์ของอลิซาเพื่อซื้อของเขาเห็นรถจอดข้ามถนนมันไม่ใช่ของเพื่อนบ้านรถเดียวกันปรากฏสองวันติดแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายผู้ชายที่เขาไม่รู้จักเข้ามาแกล้งซื้อรถแต่ ถามคำถามแปลกๆความหวาดระแวงของเจสันเพิ่มขึ้นเขาเริ่มเชื่อว่าเขาถูกเฝ้าดูและเขาถูกต้องทีมเฝ้าระวังเริ่มติดตามเขาพวกเขาติดตามการเคลื่อนไหวบันทึกปฏิสัมพันธ์และแม้แต่ตามเขาไปป่าหนึ่งเย็นเมื่อเขาพยายามกลับไปพื้นที่กระท่อมเขาเดินเข้าไปแบกเป้แต่เมื่อเขาสังเกตเห็นร่องรอยการรบกวนใหม่น่าจะจากคนก่อนหน้าเขาตื่นตระหนกและหันกลับนั่นให้เหตุผลตำรวจเพิ่มเติมว่าเชื่อว่าสถานที่นั้นสำคัญในขณะเดียวกันอลิซายังคงมืดมนเธอกำลังยุ่งวางแผนฉลองวันเกิดเจสันและ แม้แต่เชิญพ่อแม่เธอมาพบเขาเธอกำลังเตรียมอนาคตกับผู้ชายที่ชีวิตทั้งหมดเป็นคำโกหกที่ผลิตขึ้นเจสันรักษาการแสดงเพราะมันคือปกปิดเดียวของเขาแต่แต่ละวันยากขึ้นเขาแทบนอนไม่หลับตรวจหลังเสมอ และเกลียวทางอารมณ์แล้วก็มาถึงการเคาะประตูเช้าวันหนึ่งสองนักสืบมาพร้อมหมายค้นและขอพูดกับเจสันเขาพยายามแกล้งตกใจถามว่ามาเรื่องอะไรแต่เขาหวาดเงือนักสืบอธิบายขอบเขตสอบสวนอย่างสงบบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการสอบสวนคนหายและว่าเขาถูกรายชื่อเป็นบุคคลน่าสนใจเนื่องจากยื่นสารล่าสุดเจสันพยายามเล่น บทบริสุทธิ์เขายืนยันว่าไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรแต่เสียงเขาสั่นนักสืบสงบพวกเขานำเสนอประวัติการค้นหาบันทึก จี พี เอส และไฟสำรองคลาวเจสันเอหลังกลืนน้ำลายยากเขารู้ว่าจบแล้ววันต่อมาคลายทุกอย่างตำรวจติดต่ออลิซาพวกเขาบอกความจริงว่าเจสันไม่ใช่ไม่ว่าเขายังแต่งงานและว่าเขาอยู่ภายใต้การสอบสวนข้อหาพยายามฆ่าโลกของเธอพังทลายในทันทีเธอร่วมมือกับตำรวจมอบข้อความรูปถ่ายและทุกอย่างที่เจสันเคยให้เธอเธอเสียใจและโกรธแต่เหนือสิ่งอื่นเธอกลัวว่าเธอรักผู้ชายที่สามารถทำสิ่งมืดมิดขนาดนั้นเจสันถูกตา หงข้อหาพยายามฆ่าการล่วงละเมิดอาชญากรและขัดขวางความยุติธรรมแต่ผู้สอบสวนไม่จบพวกเขาเชื่อว่าเจสันไม่เพียงวางแผนฆ่าเอมิลี่พวกเขาเชื่อว่าเขายังตั้งใจจบสิ่งที่เริ่มต้นคดีตอนนี้เต็มที่หลักฐานกองพะเนินและสิ่งที่ขาดคือคำสารภาพหรือศพเจสันนั่งในรถหน้าอพาร์ตเมนต์ของอลิซาจ้องแผงหน้าปัดอย่างว่างเปล่าสุดสัปดาห์ที่ล้มเหลวที่กระท่อมสั่นคลอนเขาเขาวางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบทุกเส้นทางทุกข้ออ้างทุกรายละเอียดแต่การมาถึงที่ไม่คาดคิดของนักเดินป่าทำลายหมด ตอนนี้เอมิลี่หายไปและเธอไม่ตอบข้อความหรือกลับบ้าน นอเขาไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนและนั่นทำให้เขากลัวยิ่งกว่าอะไร เธอมีหลักฐานหมดเอกสารทั้งหมด และเธอชัดเจนว่าตระหนักว่า เขาพยายามทำอะไรนั่นหมายถึงเธอได้เปรียบ และถ้าเธอเป็นตำรวจทุกอย่างจะพังอลิซาเปิดประตูและยิ้มไม่รู้ถึงพายุหลังตาเจสันเขาก้าวเข้าอพาร์ตเมนต์อุ่น ที่เธอตกแต่ง เพื่อพวกเขาอพาร์ตเมนต์ที่เขาสัญญาจะย้ายมาอยู่เมื่อทุกอย่างเสร็จเธอยังเชื่อว่าเขาพยายามผ่านความเจ็บปวด จากภรรยาที่ตายไปหลายปี เธอเรียกตัวเองว่าแฟนสาวของเขาและบอกพ่อแม่ว่า พวกเขาน่าจะมั่นสิ้นปีเจสันเล่นตามยิ้ม เมื่อจำเป็นทำตัวรักเอ เมื่อเธอคาดแต่ใจเขาอยู่อีกที่กลับที่บ้านน้องสาวเอมิลี่ เอมิลี่กำลังพบบทนายอีกเธอบอกเขาทุกอย่างทริปกระเป๋าที่เจสันนำ พฤติกรรม น่าสงสัย และความรู้สึกในใจที่เธอมีตั้งแต่ต้นทนายของเธอตื่นตระหนก และแนะนำให้เธอพิจารณาติดต่อเจ้าหน้าที่แต่เอมิลี่ลังเลเธอต้องการชัยชนะทางกฎหมายที่มั่นคงเธออยากให้เจสันถูกเปิดโปงไม่ใช่แค่นอกใจแต่ เป็นผู้ที่ไปถึงขีดสุดร้ายเพื่อปกป้องชื่อเสียงในขณะเดียวกันเจสัน เริ่มวางแผนอีกครั้งนี้เขาตัดสินใจไม่พึ่งสถานที่หรือป่าเถื่อน เขาต้องการบางอย่างเร็วขึ้นแยกแยะมากขึ้นเขาเอ ริมค้นหายาพิษยาระงับประสาท และวิธีจัดฉากการกินยาเกินขนาดเขาค้นหาวิธีที่ใช้ ในคดีที่ยังไม่แก้ไขอ่านฟอรัม และบทความมืดมิดตอนดึกเขาลบประวัติ และใช้ ไวไฟ สาธารณะเขาจ่ายเงินสดที่ร้านต่างกันแผนของเขาต้องสมบูรณ์แบบเจสันติดต่อเอมิลี่อีกสองสามครั้งส่งข้อความที่เขียนอย่างรอบคอบเขาบอกว่าเสียใจที่แค่อยากคุยเอมิลี่ไม่ตอบเขา ทิ้งไว้เมลแกล้งห่วงแต่เอมิลี่บล็อกเขาแล้ว และให้ทนายเข้าถึงทุกข้อความยิ่งเจสัน พยายามติดต่อยิ่งหลุมที่เขาขุดลึก และตอนนี้มีคนอื่น เริ่มสังเกตนักสืบไบรอันคาร์เตอร์ไม่เกี่ยวข้อง กับเจสันทำงานในหน่วยคนหายแต่ตรวจเคสเย็น และรูปแบบ พฤติกรรม น่าสงสัย เมื่ออดีตเพื่อนร่วมงานเอ่ยว่าผู้หญิงท้องถิ่น เพิ่งหายตัวหลังความสัมพันธ์ตึงเครียดกับสามีเขาเปิดไฟล์อย่างไม่เป็นทางการเงียบๆเขา ไม่มีพอสำหรับสอบสวน อย่างเป็นทางการแต่บางอย่างรู้สึกผิดปกติเขาดึงพื้นหลังเจสัน ประวัติงานและบันทึกการแต่งงานทุกอย่างดูสะอาดสะอาดเกินไปเจสันใน ขณะเดียวกันเตรียมความพยายามถัดไปเขาโทรหาเอมิลี่จากโทรศัพท์สำรอง และทิ้ง voicemail อ้างว่ามีเอกสารที่เธออาจอยากเห็นก่อนอยากเขาเสนอพบที่ร้านกาแฟใกล้เอมิลี่ปฏิเอ สอทอแต่ส่งต่อ voicemail ให้ทนายเจสัน สิ้นหวังขึ้น เขาเชื่อว่าเอมิลี่อาจยื่นรายงานตำรวจ หรือเปิดโปงเขากับอลิซาเขาไม่สามารถปล่อยให้เกิดเขายิ่งรู้สึกกดดันยิ่งความคิดเขาเสี่ยงมากขึ้นเย็นหนึ่งเจสันบอกอลิซาว่าต้องทำงานดึกแล้วขับสองชั่วโมงออกเมืองเพื่อซื้อเครื่องมือที่ตามไม่ได้ถุงมือยางแผ่นพลาสติกของทำความสะอาดและโทรศัพท์เติมเงินที่สองแผนของเขาชัดเจนขึ้นในใจครั้งนี้จะไม่มีผิดพลาดไม่มีนักเดินป่าไม่มีหลักฐานเขาตัดสินใจว่าจะจัดฉากการบุกหรือทำให้ดูเหมือนเอมิลี่กินยาเกินแต่ความจริงคือเขากำลัง หมดเวลาทนายเอมิลี่กำลังเตรียมตั้งข้อหาเกี่ยวกับการล่วงละเมิดและพยายามทำร้ายเจสันไม่รู้ถึงจำนวนสายตาที่เพิ่มขึ้นบนเขานัก สืบคาร์เตอร์ติดต่อคนรู้จักที่ตัวแทนจำหน่ายอย่างเงียบๆและถามคำถามไม่เป็นอันตรายสิ่งที่เขาเรียนรู้เซอร์ไพรส์เขาเจสันเพิ่งขอวันหยุดสำหรับเหตุฉุกเฉิน ที่ไม่รู้เขายังพบว่าเจสันถอนเงินก้อนใหญ่จากบัญชีร่วมไม่นานก่อนเอมิลี่หายไปหลายวันไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการของคนหายแต่รูปแบบกำลังเริ่มปรากฏแล้วมาถึงความผิดพลาดใหญ่ที่สุดที่เจสันทำเขาตามเอมิลี่เย็นหนึ่งเชื่อว่าเธอคนเดียวและอ่อนแอเจสันติดตามเธอจากบ้านน้องสาวไปร้านหนังสือเขาจอดห่างหลายช่องและรอเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวเขาผ่อน ห่ออมตามเธอกลับบ้านคิดว่าเขาอาจมีโอกาสโจมตีในที่สุดแต่เขาไม่รู้ว่า ทนายของเธอแนะนำให้เธอระวังเอมิลี่แจ้งน้องสาวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ถูกตามและน้องสาวบอกเพื่อนในตำรวจเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเฝ้าคืนนั้นเมื่อเจสันดึงรถออกจากลานจอดหลังรถเอมิลี่รถอีกคันดึงออกหลังเขามันตามที่ระยะห่างรอบคอบและเงียบเจสันไม่รู้ว่าเขาถูกเฝ้าระวังเจ้าหน้าที่จดเส้นทางความเร็วและว่าเขาตามใกล้แค่ไหนเมื่อเจสันหันกลับเจ้าหน้าที่เรียกกิจกรรมมันไม่พอจับกุมเขาแต่พอธงพฤติกรรมการสอบสวนยังเป็นทางการตอนนี้เปิดได้เจสันคัก ดิดว่าเขายังควบคุมกลับอพาร์ตเมนต์อลิซาและจูบราตรีสวัสดิ์ขณะที่ใจเขาวิ่งเขาเชื่อว่าใกล้บรรลุเป้าหมายแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือไฟล์ใหม่ ถูกสร้างภายใต้ชื่อเขาและมันเติบโตอย่างรวดเร็วทุกวันเอมิลี่ในทางกลับกันยังคงระวังเธอทำให้การเคลื่อนไหวสุ่มหลีกเลี่ยงกิจวัตรและติดต่อทนายทุกวันโฟลเดอร์หลักฐานของเธอตอนนี้รวมไว้เมลเจสันภาพหน้าจอข้อความที่น่าตกใจและบันทึกทริปกระท่อมเธอใกล้ยื่นไม่ใช่แค่อย่าแต่ข้อหาอาชญากรเต็มเธอแค่ต้องการอีกอย่างหลักฐานว่าเจสันไม่ใช่แค่นอกใจแต่เป็นอันตรายเจสันกำลังเกลี่ย ยอวเขารู้สึกติดกับทุกทิศเอมิลี่เอาชนะเขาอลิซาคาดอนาคตที่เขาให้ไม่ได้และตอนนี้รถแปลกอผ่านช้าใกล้งานเขาเริ่มสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นเขาแค่ไม่รู้ว่ากับดักใกล้แค่ไหนและตอนที่เขาก้าวถัดไปมันจะพังลงมาหมด ห้องพิจารณาคดีเงียบขณะเจสันคาร์เตอร์ถูกนำไปโต๊ะจำเลยแต่งตัวสูทเทาที่ห้อยหลวมจากร่างกายตึงดวงตาเขากลวงล็อกที่พื้นขณะกระซิบดังก้องห้องการพิจารณาคดีดึงความสนใจไม่ใช่แค่เพราะธรรมชาติของข้อหา แต่เพราะภาพที่ปรากฏของผู้ชายที่ใช้ชีวิตคู่สามีคนรักผู้โกหก และนักล่าอัยการนำเสนอคดีด้วยความแม่นยำโห ร้ายไม่มีศพแต่มีหลักฐานสถานการณ์พอประกอบไทม์ไลน์ที่น่าตกใจการนอกใจคำโกหกเรื่องปลอม ให้อลิซาทริปกระท่อมประวัติการค้นหาของที่ซื้อด้วยเงินสดทุกรายละเอียดวาดภาพความตั้งใจอย่างรอบคอบเจสันไม่เพียงอยากจบการแต่งงานเขาวางแผนการหายตัวหรือความตายของภรรยาอย่างเป็นระบบเอมิลี่ยังมีชีวิตและนั่งในห้องพิจารณามองเขาด้วยสีหน้าแข็งเธอรอดไม่ใช่แค่กายแต่ทางอารมณ์ผู้หญิงที่เคยสงสัยสัญชาตญาณของตัวเองกลายเป็นคนเปิดโปงอาชญากรรม ที่คำนวณเกือบสมบูรณ์ก่อนมันเสร็จคำให้การของเธอมั่นคงและสงบเธอเล่าการเปลี่ยน พฤติกรรมเจสันการซื้อน่าสงสัยสุดสัปดาห์ที่น่ากลัวในป่าและวิธีที่เขาตามเธอหลังเธอไม่พังเธอไม่สะดุ้งเมื่อฝ่ายจำเลยพยายามว่าเธอว่าเป็นคนสงสัยเกินเธอมาเตรียมแล้ว ก็ถึงคิวเมลิซาผู้หญิงที่เคยจินตนาการชีวิตกับเจสันตอนนี้ก็นั่งตรงข้ามเขาเสียงเธอไม่มั่นคงแต่คำคมเธออธิบายว่าพบเขาอย่างไรคำโกหกที่เขาบอกเกี่ยวกับการเป็นม่ายวิธีที่เขาพูดถึงเอมิลี่เหมือนคนจากอดีตและวิธีที่เขาวางแผนอนาคตกับเธอขณะยังแต่งงานเธอสะอื้นสั้นๆเมื่อเล่าว่าเรียนรู้ความจริงจากนักสืบอย่างไรว่าตระหนักว่าเธออยู่กลางแผนฆาตกรรม มอโดยไม่รู้ฝ่ายจำเลยพยายามอธิบายหลักฐานทนายเจสัน อ้างว่าทริปกระท่อมคือความพยายามคืนดีที่ล้มเหลวเขาโต้แย้งว่าประวัติการค้นหามาจากความอยากรู้และความหงุดหงิดไม่ใช่หลักฐานความตั้งใจเขาบอกว่าเจสันเป็นคนที่พังจากแรงกดทางอารมณ์ไม่ใช่นักฆ่าในคราบแต่คณะลูกขุนไม่เชื่อไม่หลังได้ยินวอยเมลบันทึกอ่านไฟสำรองจากบัญชีคลาวด์เจสันและเห็นรูปของที่พบในรถเขานักสืบไบรอันคาร์เตอร์ขึ้นยืนและนำศาลผ่านการสอบสวนเขาอธิบายว่าคำสั่งคุ้มครองกระตุ้นสอบสวนอย่างเป็นทางการอย่างไรเจสันถูกติดตามและเฝ้าอย่างไรและพฤติ รมเขาเข้ากับโปรไฟล์คนวางแผนการหายตัวที่จัดฉากเขาแสดงสารปิง จี พี เอส นำไปพิกัดป่าห่างไกลรอยเท้าดิจิทัลของโฟลเดอร์ลบและ footage เฝ้าระวังของเจสันซื้อของทำความสะอาดและเครื่องมือขณะอ้างว่าอยู่ที่งานเจสันยังคงนิ่งส่วนใหญ่ตลอดการพิจารณาเขาไม่ได้ให้การเขาไม่มองเอมิลี่หรืออลิซาบางครั้งเขากระซิบกับทนายแต่แม้แต่สิ่งนั้นก็หายากในสัปดาห์สุดท้ายความเงียบของเขากลายเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์อีกชี้ว่าเผาเขาไม่มีป้องกันจริงหลังสิบวันของคำให้การและสอบถามข้ามคดีถูกส่งให้คณะลูกขุนพวกเขาปรึกษาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อน นกลับด้วยคำตัดสินมีความผิดห้องพิจารณาแข็งค้างชั่วขณะเจสันก้มหัวแล้วยกขึ้นเล็กน้อยและมองไปยังแกลเลอรี่ดวงตาเขาพบเอมิลี่ชั่วครู่แต่เธอไม่มองไปทางอื่นผู้พิพากษารายชื่อข้อหาพยายามฆ่าการล่วงละเมิดอาชญากรการขัดขวางความยุติธรรม และการสะกดรอยแล้วมาถึงคำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสพักทันยี่สิบห้าปีเอมิลี่หายใจออกช้าๆไหล่เธอผ่อนคลายในที่สุดผู้ชายที่เคยแชร์บ้านความฝันและความเชื่อใจของเธอจะใช้เวลาหลายทศวรรษหลังลูกกรงความยุติธรรมไม่ได้นำการปิดแต่นำการคุ้มครองและสำหรับเธอนั่นพ่ออลิซา ออกจากห้องพิจารณาด้วยน้ำตาพ่อแม่เธอเคียงข้างเธอเชื่อในอนาคตกับคนที่หลอกเธอทุกระดับความเสียใจของเธอจะใช้เวลาหลายปีรักษาแต่การร่วมมือของเธอช่วยให้แน่ใจว่าเจสันไม่สามารถทำร้ายใครอีกหลังจากนั้นเรื่องแพร่กระจายทั่วเมืองเพื่อนบ้านที่เคยชื่นชมเจสันตอนนี้หลีกเลี่ยงชื่อเขาอดีตเพื่อนร่วมงานลบรูปเก่าและห่างจากความทรงจำว่าเขาเคยเป็นใครตัวแทนจำหน่ายที่เขาทำงานออกแถลงการแสดงความตกใจและสยองและกระ ร้างโดยเจ้าของเก่าเอมิลี่ในที่สุดกลับห้องเรียนแต่สิ่งต่างๆต่างเธอรักษาชีวิตส่วนตัวเป็นส่วนตัวและเชื่อใจคนน้อยมากน้องสาวยังคงเป็นคนสนับสนุนใกล้ชิด และทนายติดต่อสม่ำเสมอเธอมักพูดกับกลุ่มผู้หญิงเกี่ยวกับสัญญาณเตือนในความสัมพันธ์พิษไม่ใช่แค่การนอกใจแต่เกี่ยวกับการการเฝ้าระวังและการควบคุมที่ปลอมเป็นความรักนักสืบคาร์เตอร์ไปเคสอื่นแต่ไฟเจสันคาร์เตอร์ยังอยู่บนโต๊ะเขานานเขาทำงานสอบสวนหลายแต่สิ่งนี้ติดเขามันไม่ใช่แค่จับอาชญากรมันคือหยุดโศกนาฏกรรมก่อนมันถาวรมันคือ ตั้งสัญชาตญาณอ่านระหว่างบรรทัด และให้น้ำหนักสิ่งที่คนอื่นมักมองข้ามสำหรับเจสัน เขาถูกย้ายไปเรือนจำความมั่นคงสูงสุด ที่นั่นเขายังคงเงียบส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงคนอื่น และใช้เวลาส่วนใหญ่คนเดียวเขาไม่เคยอุทธรณ์คำพิพากษาเขาไม่เคยให้สัมภาษณ์ผู้ชายที่เคยรุ่งเรือง จากการควบคุมตอนนี้ไม่มีโลกของเขาหดเหลือห้องคอนกรีต และความเงียบไม่มีภรรยาไม่มีคน รักไม่มีหน้ากากเรื่องกลายเป็นเตือนใจที่น่าตกใจว่าอันตรายไม่เสมอมาจากคนแปลกหน้า ในความมืดบางครั้งมันอาศัย หลังรอยยิ้ม และใบหน้าที่คุ้นเคยบางครั้งมันแชร์เตียงโต๊ะ อาหารและความฝันของคุณและบางครั้งมันถูกหยุดแค่